สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์มีสี่ถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้านะ และห้าดาบนะคะ คนวันอาทิตย์ไพ่ไม่ค่อยสู้ดีนะคะ วันนี้นะนะคะ นานๆจะเป็นสักทีหนึ่งนะคะ คนวันอาทิตย์นะเขาบอกวันนี้จะมีเรื่องแบบอ่าเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดนะคะ บางคนหงุดหงิด บางคนไม่ได้ดั่งใจ บางคนไม่ได้ตามเป้าหมายที่คาดหวังนะคะ บางคนอาจจะแบบว่า ความหวังของเรามันใหญ่กว่านี้ เยอะกว่านี้นะคะ แต่มันอาจจะได้มาแค่อ่า ไม่ได้เป็นเต็มเต็มจำนวนที่เราคาดหวังนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยก็ได้ปวดท้องปวดไส้มีกรดมีแก๊สในกระเพาะนะคะนะวันนี้ระวังเรื่องของความขัดแย้งต่างๆด้วยนะคะ หรือว่าความคิดเห็นที่ไม่ลงรอย หรืออาจถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งนะคะ อีกในหนึ่งการงานอาจมีความยุ่งยากไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่โฟลว์นะคะนะไม่คล่องตัวนะคะนะอาจมีเรื่องของการอ่าความยุ่งยากวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะนะอ่าแล้วก็มีห้าดาบอีกนะคะห้าดาบเนี่ยคุณจะต้องไปรับหน้าเสือรับภาระนะคะทำแทนคนอื่นเขาหรือว่าหาคันหาคนช่วยไม่ค่อยมีทำอะไรนะนะคะตรงนี้น่าเห็นใจนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าไพ่ทักพิเศษก็เตือนเรื่องของการเงินนะคะการเงินการทองนะคะสี่เหรียญก็คือเงินมันมีหน้าที่ของมันนะหรือคุณต้องเก็บเงินประหยัดเงินนะคะใช้จ่ายต้องระวังนะคะเป็นเป็นไพ่ทักเตือนเนาะก็ต้องระวังเรื่องของการ ใช้จ่ายนะการ manage เงินต้อง manage ให้ดีนะคะต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์สามใบนะคะคนวันจันทร์มาด้วยห้าเหรียญเลยนะ จุนนะคะ เก้าดาบนะและ สิบถ้วยนะคะอ่ายังมียังดียังมีสิบถ้วยนะเขาบอกคนวันจันทร์นะเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินไม่สู้ดีนะคะไม่ค่อยคล่องนะนะคะมีเก้าดาบอีกนะคะอาจจะมีเรื่องของการปวดหัวปวด อ่าปวดหัวปวดขมับปวดไมเกรนปวดฟันปวดเหงือกได้นะคะนะบางคนไปทำฟันได้ไหมได้เหมือนกันนะคะแล้วก็หรืออาจจะมีเรื่องของอาการนอนไม่หลับก็ได้นะคะนะเครียดกังวลได้ไหมได้อีกนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะนะคะแต่สุดท้ายคุณมีไพ่ happy ending นะคะก็คือเรื่องของบริวารครอบครัวดีนะคะความรักดีนะคะนะบางคนอาจได้อ่าเรียกว่าได้พบเจอพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวหรืออาจได้กลับบ้านนะคะตามนั้นเลยขอขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าแต่เงินมันดีสิคะคุณขานะโชคลาภการเงินจะดีนะคะนะปัจจุบันอาจจะไม่ได้มีเงินแต่ว่าอาจจะมีเงินเข้ามาค่ะนะคะหรือบางคนอาจจะได้เสื้อผ้าแพรพันใหม่ๆความอุดมสมบูรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะมีโชคนะนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันอังคารบ้างนะคะสามใบ คนวันอังคารมาด้วยสี่เหรียญเช่นกันนะคะ Temperance นะคะ และหนึ่งเหรียญโตๆนะคะ คนวันอังคารนะเขาบอกว่าช่วงนี้นะ การเงินนะคะ ต้องแบ่งกินแบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดีๆนะคะ ในช่วงนี้หรือบางคนก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ค่อยได้นะคะนะอาจมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ่ายเทพลังงานนะคะ ถ้าสมมติมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้คุณขยับเขยื้อนมุมต่างๆ ในที่ทำงานหรือว่าที่บ้านก็ได้นะคะ หลังจาก เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะนะมีหนึ่งเหรียญโตๆนะคะ วันนี้อาจได้โชคลาภเงินทองแบบฟลุกๆมีคนนำเงินมาให้ก็ได้นะคะนะเหรียญโตทีเดียวนะคะ ก็แต่ละคนก็บุญวาสนาไม่เท่ากันนะบางคนได้เยอะบางคนได้น้อยนะคะ ตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าเขาบอกว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ จากสองมือน้อยๆของคุณนะคะทำแล้วดีทำแล้วปังทำแล้วสำเร็จนะคะ แต่ต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธสามใบนะคะ คนวันพุธมีควีนคัพนะคะ มีห้าไม้เท้านะคะ มี อัศวินถ้วยนะคะเขาบอกคนวันพุธนะเขาบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างทรงๆนะอยู่ดีกินดีตามอัตภาพเลยแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ บางคนเนี่ยเลี้ยงเด็กนะคะ ช่วงนี้นะมีจิตใจเมตตากรุณาบางคนไปเป็นแนนนี่บางคนไปเป็นออแพรบางคนไปเป็นพี่เลี้ยงนะคะ บางคนรับเด็กมาเลี้ยง หรือบางคนเพิ่งมีลูกน้อยตอนนี้ต้องดูแลบริวารนะคะนะเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะอ่าแล้วก็ระวังเรื่องของความยุ่งยากวุ่นวายนะคะนะเรื่องการงานก็ดีนะคะ การงานบ้านช่องต้องระวังหมดนะคะ อาจจะมีเรื่องของความยุ่งยากวุ่นวายความไม่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความไม่คล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำอะไรก็มีนู่นติดนี่นะติดนู่นติดนี่ติดขัดนะคะบางทีก็เกิดจากคนบางทีก็เกิดจากอ่าเรื่องของอ่าความสภาพไม่คล่องนู่นนี่นั่นอะไรก็ติดขัดไปหมดเนาะจะตากผ้าก็มีอะไรมาขวาง <laughs> อะไรประมาณนั้นได้นะคะนะแต่ว่าก็จะมีผู้ช่วยเข้ามานะคะผู้ช่วยที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นบริวารนะคะนำโชคลาภและข่าวดีนะคะมาให้เนาะนะคะบางคนก็อาจจะมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะมาด้วยใจอะนะคะมาเพราะรักเราเนาะมาช่วยเหลือหรือว่ามาให้อ่าสิ่งดีๆกับเรานะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ นี่ไงดูสิจะมีโชคมีลาภนะมีคนนำมาให้จริงๆนะคะปังปุริเย่นะคะทำอะไรกับเด็กๆดีนะคะต่อไป คนวันพฤหัส สามใบนะคะมีสองดาบ ห้าเหรียญ และหกดาบสุดท้ายดีค่ะนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะคนวันพฤหัสนะคะคิดอะไรไม่ค่อยออกบอกอะไรไม่ค่อยถูกนะคะเลือกอะไรไม่ค่อยได้ตัดสินใจอะไรก็ยากยากนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารต่างๆด้วยต้องระวังนะคะบางคน ไวไฟ ขัดข้องนะบางคนเรื่องของการสื่อสารนะคะมันอาจจะผิดพลาดได้นะคะเพราะฉะนั้นต้อง double check ดีๆนะคะเรื่องการเงินไม่ค่อยสู้ดีนะคะเหรียญนะคะนะแต่คุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือมีใครเดินทางมาหาคุณนะคะหรือว่าจากนี้ไปนะคะชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นแล้วนะคะอดทนหน่อยนะนะคะมันจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะคะ move on นะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบให้กับคนวันพฤหัส อ่าไพ่บอกจะได้เจอคนนะคะ จะได้เจอพบเจอคนที่อยากเจอนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนาน พอเจอกันทีก็เฮเนาะได้เฮได้ไปกินหมูกระทะด้วยกันเนาะได้ชื่นใจนะคะ บางคนก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆแต่ว่าเจอกันตามสายตามเสียงก็ได้ออนไลน์ก็ได้นะหรือว่าคุณอาจมีเรื่องได้ยินดีค่ะในวันนี้นะคะ มีเรื่องได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะสำเร็จหรือว่า อ่ามีเรื่องได้เฮมีเรื่องได้ปังนะคะ มีเรื่องให้น่ายินดี หรือบางคนอาจจะได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานมงคลต่างๆ หรือว่าปาร์ตี้ก็ได้นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์มาด้วยคิงเหรียญ มาด้วย คิงถ้วยอ่ะอัศวินถ้วยนะคะ และ The Lover นะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์ช่วงนี้ล่ำซำเออนะคะนะมีเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินไฟแนนซ์ต่างๆนะคะวันนี้ต้องเข้าไปฮุบวงในแน่นอนนะคะ อาจจะมีเรื่องของอ่าความมั่นคงทางการเงินที่ดีอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนได้รับเงินในวันนี้ก็ได้นะคะนะมีอัศวินถือถ้วยนะคะ บางคนนะวันนี้ไปจองรถค่ะนะคะนะอาจได้ลาภจากคนรักหรือว่าซื้อรถเป็น ของขวัญแต่งงานให้ใคร หรือว่าเป็นของขวัญแต่งงานให้คนรัก หรือว่าเป็นของขวัญให้คนรักก็ได้นะคะ ไปออกรถไปจองรถด้วยกันก็ได้นะคะ มี The Lover อย่างนี้นะคะ อาจมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะทำธุรกิจอะไรวันนี้ก็ดีนะคะ อาจได้พบนายทุนนะคะนะหรือคนช่วยเหลือที่มีกำลังทรัพย์นะคะ แล้วก็มีกำลังใจนะคะที่ดีนะคะ วันนี้ก็เจอคู่ดีค่ะนิมิตอ่าเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็ อ่าถ้าเป็นคนรักก็จะได้อ่าเรียกว่า ใช้เวลาร่วมกันมากเป็นพิเศษนะคะในวันนี้นะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ Magician อีกวันนี้ทำอะไรก็หรูหราหมาเห่าเพราะฉะนั้นทำอะไรได้ทำไปเลยนะคะ คุณขานะทำอะไรก็สำเร็จได้ด้วยดี ทุกอย่างเหมือนปาฏิหาริย์นะคะนะดั่งเวทมนต์นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบอ้าวคนวันเสาร์ก็ห้าเหรียญ <laughs> ห้าเหรียญทำไม working คะทุกวันนี้อ่ะแล้วก็มีมีอ่าสองถ้วยนะคะ และ Temperance นะคะเขาบอกคนวันเสาร์นะ เรื่องการเงินต้องระวังแล้วนะนะคะ ไม่ค่อยสู้ดีนะคะนะ ต้องประหยัดกินประหยัดใช้นะคะนะอ่าคนคนนี้เจ็บป่วยไม่สบายไปหาหมอนิดนึงนะนะคะ จะได้เจอหมอดียาดีนะคะอ่าแต่บางคนอาจจะเลือกมีเรื่องของอ่า เป็นคู่อ่ะมีคู่อ่ะวันนี้นะทำอะไรเป็นคู่คู่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่เพื่อนคู่อ่าหุ้นส่วน partner ดีนะคะ ให้โชคให้คุณนะคะนะคู่ให้โชคให้คุณนะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในวันนี้นะหรือว่าอาจมีการได้พบเจออะไรที่มัน เคยเจอมาแล้วนะคะ พบคนที่เคยเจอมาแล้ว พบกับบริวารที่เคยเจอมาแล้ว หรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ มันเกิดขึ้นซ้ำอีกก็ได้นะคะนะแต่หลังจากนี้มันจะดีขึ้นนะนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ไพ่บอกว่าให้ศึกษาหาความรู้ให้ดีนะคะนะเพราะความรู้คือประหนึ่งเครื่องมือนะคะในการใช้ชีวิตของคุณคนบนเสาเลยนะคะคุณพึ่งใครไม่ได้ต้องพึ่งตัวเองเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตัวเองต้องมีความรู้ความสามารถถึงจะเอาตัวรอดในชีวิตประจำวันได้นะคะอันนี้เป็นใบทักเตือนนะนะคะหรืออีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าไพ่บอกว่าไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณเท่านั้นที่เป็นผู้แก้ไขมันได้นะคะนะตามนั้นเลยนะคะจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ